ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับวันพฤหัสที่ 8 ธันวา 2565 ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องของกล่องจีนที่เป็นกล่องมอเตอร์บัสเลสที่เคยซื้อมาใช้งานเนาะ ก็มีเพื่อนบางคนถามผมมาก่อนหน้านี้ ผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่เคยเจอของผมมันมีอาการ คือติดติดดับดับๆแค่บางทีนะ <laughs> บางทีก็คือมันจะ ทำงานไปแล้วมันดับ แล้วก็มาแตะใหม่เปิดเครื่องใหม่มันก็ทำงานได้ปกติ ก็สำหรับคืนนี้มาเจอกับตัวเองปัญหานี้ก็เป็นแบบนี้หน้าตาของกล่องจีนเป็น24 โวลต์24 18ถึง24 โวลต์ของเดิมมันเป็น 18 ถึง 36 โวลต์นะครับ มอเตอร์บัสเลสที่ใช้ส่วนมากมันก็จะเป็น 36 โวลต์ แต่มันจะมีบางรุ่นนะครับที่เป็น 24เขาเขียนมาเลยว่า 24 แต่ตัวที่ผมใช้เป็น 350 วัตต์ แล้วก็โวลต์สูงสุดก็รับได้อยู่ที่ 36 โวลต์ แต่กล่องที่ใช้ผมใช้ 24 โวลต์นะครับ เป็นกล่องจีนกล่องเดิมโดนขโมย ก็มาตอบคำถามมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้กล่องตัวนี้กัน ก็อาการติดติดดับดับๆ ผมก็เพิ่งเจอตอนรื้อนั่นแหละนี่ผมก็เพิ่งรื้อนะมอเตอร์ ผม <laughs> ลามทุ่งเลย <laughs> รื้อหาเลยอันนี้ก็ยังไม่ประกอบไม่เสร็จอ่ะเพิ่ง test ไปก็คือมันใช้งานได้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตผลงานอีกทีหนึ่งก็สำหรับคลิปนี้มาแชร์ก่อน ว่าปัญหามันเกิดจากอะไร ทำไมกล้องเอียงๆ ปัญหาติดติดดับดับๆ มาจากสายตัวสีดำตัวนี้ ที่เป็นสายเซ็นเซอร์ ก็มันจะอยู่ในปลั๊กเนี่ย คือเส้นสีดำเนี่ย ของผมมันต้องตัดต่อไง คือกล่องมันไอเนี้ย ยังไงกล่องเก่ามันโดนขโมย มันก็ต้องตัดต่อใหม่นี้ ผมอะต่อสายสีดำเส้นเนี้ยไม่สนิทพอต่อไม่สนิทอาการที่เกิดก็คือ มันจะทำงานไปสักพักหนึ่ง ก็ไม่สักพักบางทีวันหนึ่งมันก็ไม่ดับเลยก็มีนะ บางทีวันหนึ่งดับสองสามรอบก็มี คือสายตัวเนี้ยสีดำเนี่ยมันต่อกันไม่สนิทหรือว่าแบบมันหลวมๆอะไรแบบเนี้ย มันทำให้ติดติดดับดับๆ ผมลองเอาสายสีดำออกเลย มอเตอร์ก็ทำงานได้ปกตินะครับ ไอตัวนี้เป็นสายเซ็นเซอร์ แต่ถ้าสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงสีเขียวเนี่ย มันต่อกันไม่สนิทมอเตอร์จะไม่ทำงานเลย มันก็จะต่อเข้ากับสายของกล่องเขาก็จะมีปลั๊กมาสำเร็จรูปให้เนาะ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ อันนี้คือสาเหตุของมอเตอร์ติดติดดับดับๆ ถ้าหาสาเหตุจากตรงนี้ไม่เจอก็ลองไปแกะดูที่เซ็นเซอร์ครับ นั่นจะมีแผงเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่กับมอเตอร์ ก็ลองเช็คสายดูว่าสายมัน ยังไงอ่ะก็ แตะเอาตัววัดไฟอ่ะ มาตั้งแล้วก็แตะสาย สีแดงเอ้ยสีดำสมมติเป็นสีดำจากตัวนี้ แล้วก็สีดำที่มอเตอร์บางทีมันมีขาดในครับผมเคยเจอ ขาดในก็เส้นไหนขาดก็ทำการต่อเนาะ ถ้ามอเตอร์แบบไม่ทำงานเลยหรือว่าทำงานติดๆดับๆแต่ตอนของผมแตะไปมันก็คือมัน ร้องอ่ะคือมันทำงาน <laughs> คือมันจะอาการของสายหลวมเนาะเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจบางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติดอ่ะคือผมต่อสายไม่แน่น ก็อันนี้เป็นเรื่องของตัวเซนเซอร์คือคนที่ติดติดดับดับแล้วมาที่เคยถามกันมาว่าสายสีเขียวตัวเนี้ยที่เป็นสายไฟร้อนจนไหม้ของผมไหม้เลยนะครับเนี่ยลองดู เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย เนี่ย ไหม้ตัวนี้หมดเห็นไหม ไหม้ ผมก็งง <laughs> พอไหม้อันนี้มันก็ไม่ได้แบบเป็นอะไรกับกล่องนะ หรือว่าบางท่านเป็นผมก็ไม่แน่ใจแต่ของผมมันไม่เป็นไรคนที่เคยถามผมมามันก็ไม่เป็นไรแต่มันร้อนมาก คือร้อนจนไหม้เปลี่ยนสาย 2-3 รอบแล้วก็ยังไหม้ มันเกิดจากอะไร สาเหตุก็มาจาก สายสีดำ ก็คือ ยังไงดี สาย ประมาณมันไม่เชิงว่าเป็นเฉพาะสีดำนะครับ มันอาจจะเป็นได้ทุกสี คือสายที่เขาต่อมาเนี่ย เห็นไหมมันชิดกันเกิน แล้วมันวิ่งไปแตะกันครับเพื่อนๆเนี่ย ตรงช่วงต่อเนี่ยประมาณว่าเขาพอกไม่เชิงไม่ใช่พอกดิบัดกรีแล้ว ตัวไอ้ตะกั่วเนี่ยมันใหญ่เกินไป แล้วมันก็ไปช็อตกับอีกเส้นหนึ่ง ส่วนตัวของผมมันเป็นเส้นสีดำนะสีดำเนี่ยมันเป็นตะกั่วใหญ่เนี่ยตรงนี้แหละ คือทำไงให้ได้เห็นเนาะคือผมแคะตะกั่วออกแล้ว ตรงสีดำเนี่ยก็ดูเป็นสีแดงแทนแล้วกันมันอาจจะช็อตได้ทุกสีนะ คือลองแกะดูครับบางทีสายพวกเนี้ยมันวิ่งมาชนกัน มันทำให้แบบเกิดอาการช็อตหรือว่าอะไรสักอย่าง <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะ ทำให้สายเส้นเนี้ยมันร้อนแต่ของผมที่เป็นทำไมตอนแรกไม่เป็นแล้วมันเป็นตอนหลังคือผมวางกล่องไว้ตรงเนี้ยนะผมไม่ได้มัดไม่ได้อะไรแบบพิเศษนะไม่ได้พิถีพิถันนะผมก็วางไว้บนกระท่อมเนี่ยวางไว้ตรงนี้เฉยๆ อันนี้มันตกพอมันตกบ่อยๆมันก็เหมือนกลายเป็นดึงมั้งตอนแรกมันเหมือนกับ ไม่ช็อตอะไรหรือเปล่าไอเนี้ยตัวตะกั่วมันหลุดลงมาเลยตะกั่วที่บัดกรีไว้อะของผมมันหลุดลงมาเลย เป็นตะกั่วของเส้นสีดำตรงนี้ มันหลุดออกมาแล้วมันไปแตะกัน แล้วมันก็ทำให้สายเส้นเนี้ยมันร้อนร้อนจนไหม้เลย ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายร้อน ก็คือสายตัวเนี้ย มันร้อน ร้อนจนถึงขั้นไหม้ก็ลองแกะดูกล่อง ถ้าแกะไปบางทีมันไม่มีปัญหาอะไรก็ คาดว่ากล่องน่าจะพังนะเพื่อนๆ <laughs> คือไม่ใช่ว่ากล่องพวกนี้มันไม่พังพังได้เหมือนกันครับ แล้วต่อมาที่ผมเจอก็คือ ไฟมาทุกอย่างอะไรทุกอย่าง แต่เปิดไม่ติดมาจากตัวนี้มันไหม้ บางทีมันทำงานร้อนๆไปนะมันไหม้ก็วิธีดูแลแกะดูซิลิโคนตรงเนี้ย มันจะมีซิลิโคนก็เอามา ติด บ้าง ถ้ามันแห้งแบบไม่มีอะไรติดเลยไม่มีอะไรช่วยเป็นสื่อการระบายความร้อนเนี่ย ของผม มันก็แห้ง เนี่ยผมยังไม่ได้เอามาติดเลย คือมันร้อนแล้วมันเหมือนตัวเนี้ยมันระบายความร้อนไม่ได้ ตัวแผงเขาเรียกแผงอะไรผมลืม <laughs> ก็ขออภัยด้วย มันเหมือนมันร้อนจนมันไหม้ มันไหม้บางทีรอยไหม้เขาอะเป็นแค่รอยเล็กๆเนี่ยไหม้เขาเรียกมอสเฟดหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจไม่ค่อยเก่งไอ้เล็กเท่าไหร่ คือยังไง <laughs> เรียนสักแต่ว่าเรียนหรือเปล่า <laughs> ความรู้ถวายครูหมดแล้ว คือพอทำได้แต่เรียกก็ไม่ถูกทั้งหมดเพราะว่าไม่ใช่จบมาทางด้านนี้โดยตรงแล้วก็ต้องขออภัยด้วย ตัวเนี้ยบางทีมันไหม้แค่แบบขอบๆเนี่ยเล็กๆน้อยๆแต่มันทำให้พัง บางทีมันระเบิดเลย ก็มีที่เคยเจอไอ้นั่นคือกล่องพังไปแล้ว ก็ โอเคเดี๋ยวผมจะเทสให้ดู หลังจากผมเช็คแล้ว ผมลองเปิดดูประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไม่เป็นไรนะ โอ้ย สายก็หายหมดเลย <laughs> คือไม่ได้หาสวิตช์มาทำอ่ะ คือสายตรง ปกติทำงานตลอดไง โอเค เดี๋ยวผมจะจับสายเส้นที่มีปัญหาให้ดู นะ ถ้ามันร้อนคือต่อไม่ต้องถึง1นาทีนะครับ มันร้อนเลย อันนี้ผมก็จะจับให้ดู สามารถที่จะแช่ได้เลย นะ แช่ไว้เป็นนาทีก็ได้ คือมันจะไม่ร้อน โดยเดิมๆเลยนะครับ มันจะไม่ร้อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้คุยกันยาวเลยตั้ง8นาทีอ่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับ